เป็นคุณจะเลือกอะไรระหว่าง Mazda และ Suzuki ใครที่อยากได้รถไปใช้งานนะ ประหยัดด้วยได้เป็น Eco Car สีแดงสดใสแบบนี้ เครื่อง หนึ่งจุดสอง ประหยัดน้ำมันสุดๆกันไปเลย ได้เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูด้วยเรามาเริ่มที่คันแรกนะสำหรับด้านขวามือนี่เป็น Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง เจ แอล Next ปี สองพันยี่สิบสาม มาพร้อมกับเลขไมล์ หนึ่งแสน โล รายละเอียดพร้อมน่าใช้งานเลยมาดูด้านหน้านี่ ได้ดีไซน์ไฟนะ เป็นไฟ multi-reflector แบบนี้ และดูมีไฟ daytime มาให้พร้อมเลย สีแดงดูตกแต่งกันชนดีไซน์ได้สวยงามมาก ได้เป็นโฉมหน้าตัวใหม่และที่สำคัญตัวนี้เนี่ยได้เป็นเครื่องยนต์ Dual Jet แล้ว เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ประหยัดน้ำมัน เฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรได้เลยอ่ะมาดูในส่วนของด้านข้างมีไฟเลี้ยวที่ด้านแก้มซ้ายขวามาให้พร้อมเลย ล้อมกระทะเดิมจากโรงงานแบบนี้ มือเปิดเนี่ยได้มีเป็น smart keyless มาให้ด้วยอ่ะดูภายในตัวรถกันบ้างสำหรับตัวนี้นะได้มาพร้อมกับพรม diamond cut สีดำตัดด้วยด้ายสีแดงนี้รอบคันกันไปเลย พวงมาลัยมาพร้อมกับ multifunction นะ สามารถควบคุมวิทยุเครื่องเสียงได้ นี่ดู Engine Start นะ ระบบกันลื่นไถลมีไหมพร้อม Auto Stop ครบ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดร้อยห้าสิบห้า กิโล หน้าปัดเรือนไมล์ไม่มีไฟใดๆโชว์นะ สวยงามเป็นไมล์เรืองแสง จอเดิมจากโรงงานให้รองรับบลูทูธ Android Auto และ Apple CarPlay ให้ครบเลย และที่สำคัญตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ แอร์ดิจิตอลแบบนี้ รายละเอียดสวยๆ พร้อมๆ รองรับ ยู เอส บี ให้ตัวนี้นะ มีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Power Outlet มีให้พร้อมๆ แบบนี้ กุญแจเป็นแบบ Engine Start เป็นรีโมทเล็กๆ น่ารักพกพาสะดวกด้วยเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ ใช้งานง่าย ตัวเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะทรงสปอร์ตเลยนั่งสบายเป็นเบาะผ้าไม่อมความร้อนด้วย และที่บังแดดนี่มีเป็นกระจกมาให้สามารถใช้ส่องตกแต่งหน้าได้เลยนะอ่ะสวยงาม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างสำหรับตัวแฮชแบ็กเนี่ยห้าประตูแบบนี้ และดูดีไซน์ของตัว Suzuki นะ มือเปิดประตูเนี่ยปกติเราจะเปิดด้านข้างแบบนี้นี่ซ่อนมาอยู่ด้านบน สวยงามดูหรูหราเลยและภายในก็คือกว้างนั่งสบายด้วยรายละเอียดดี ขึ้นลงก็สะดวกนะอ่ะมาต่อกันที่ในส่วนของ ด้านท้ายตัวห้าประตูนี่ โครงสร้างหัวน็อตนี่ไม่มีขันไม่มีขยับเลยรอยอาร์คเดิมๆคมๆสวยๆแบบนี้รอยเชื่อมระหว่างตัวถังเนียนๆเลย มีอุปกรณ์ให้พร้อม ตัวนี้เนี่ยจะต้องบอกว่ารถรุ่นใหม่ๆจะไม่มียางอะไหล่แล้ว จะมาพร้อมกับปั๊มลมฉุกเฉิน แล้วก็น้ำยาปะยางฉุกเฉินให้นะ นี่ก็จะเป็น รถแฮชแบ็กห้าประตูฝาท้าย นี่ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนหมด และที่บอกไปเนี่ยได้เป็นตัวเครื่องยนต์ Dual Jet ไฟท้ายเนี่ยได้เป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้ตัวโคมไฟสวยๆ มีไฟเบรกตรงที่สามให้พร้อมกระจกไล่ฝ้าอยู่ครบชัดเจนอะสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้ ใครสนใจนะรีบทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Mazda สีแดงคันนี้กับเจ้าตัว หนึ่งจุดสาม High Connect ตัวนี้นะได้เป็น Mazda ปี สองพันสิบเก้า นะสีแดงตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสาม High Connect เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน โล เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูไฟด้านหน้านี่ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้แบบนี้ตรงนี้นะจะเป็นไฟ daytime ส่วนรอบวงนี้จะเป็นไฟหรี่นะคะใครที่ชอบนะดีไซน์บอกเลยว่าขับกลางคืนเนี่ยคือสวยงามมากเลยเพราะว่าจะมีไฟรอบวงเลย รายละเอียดดีพร้อมมีสปอตไลท์มาให้ครบแล้วกระจังหน้าดีไซน์เนี่ยเป็นแบบตัดขอบโครเมียมให้พร้อมๆแบบนี้นะ และสำหรับตัวนี้นะได้เป็นล้อแม็กขอบสิบห้านะดิสเบรกมีมาให้พร้อมเลยไฟเลี้ยวที่มุมกระจกก็มีมาให้ครบๆแบบนี้และที่สำคัญตัวนี้เนี่ยได้เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้าและมาต่อกันที่ในส่วนของภายในนะตรงนี้ต้องบอกว่าตัวเบาะเนี่ยนั่งสบายมากรับกับสรีระหลังได้ดีแบบนี้เลยตัวเบาะดีไซน์สวยเดินด้วยด้ายสีเทาให้และดูในส่วนของคอนโซลนะมีมิติขึ้นมาเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยได้เป็นแอร์สามร้อยหกสิบองศาและแอร์กลางอยู่ตรงนี้นะจอเดิมให้จากโรงงานพร้อมกับตัว นี่ กล้องถอยหลัง built-in จากโรงงานมีเส้นนำสายตาให้พร้อมๆแบบนี้ และตัวแอร์เนี่ยได้เป็นแอร์อนาล็อกนะเครื่องเล่นรองรับ ซี ดี ยู เอส บี ได้ มี power outlet ให้อยู่ตรงคอนโซลกลางและที่สำคัญตัวควบคุมวิทยุเครื่องเสียงเนี่ยเราสามารถควบคุมได้จากพวงมาลัยและคอนโซลกลางแบบนี้วิธีการใช้งานก็คือหมุนตามรอบดันดันแบบนี้นะเราจะสามารถปรับตัวหน้าปัดเรือนไมล์ได้ว่าเราต้องการที่จะไปโหมดไหนความบันเทิงหรือเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยและในส่วนของตัวพวงมาลัยก็เช่นกันตัวนี้เนี่ยมีระบบสั่งการด้วยเสียงควบคุมวิทยุเครื่องเสียงได้มี cruise control นะ ล็อกความเร็วได้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน โลและในส่วนของตัว Mazda เนี่ยจะมี Pop Up Display ให้สำหรับตรงเลขตรงนี้นะก็คือจะเป็นเลขระยะกิโลในการขับขี่นะว่าเราวิ่งอยู่ในความเร็วเท่าไหร่ตัวนี้ตอนขับวิสัยทัศน์ตรงนี้จะเห็นในตำแหน่งของคนขับเท่านั้นอ่ะเรามาต่อกันที่ในส่วนของด้านหลังกันบ้าง และสำหรับเบาะด้านหลังนะก็ต้องบอกว่าตัวนี้ก็คือกว้างเหมือนกันเข้าออกนั่งได้สบาย วิสัยทัศน์ดี ภายในห้องโดยสารเนี่ยถือว่าโอโถงเหมือนกัน ไม่อึดอัดไม่แคบมีที่วางแก้วน้ำให้ตรงคอนโซลตรงกลางได้ด้วย แล้วก็ตัว หลังคาฝ้าเนี่ยคือไม่ติดนะ หัวหมอนสามารถดึงขึ้นได้นอนได้นั่งสบายเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังต่อนะครับ และสำหรับด้านหลังตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตู ดูโครงสร้างกันบ้างนี่ รอยอาร์คทุกอย่างนะ เดิมๆสวยๆเลยหัวน็อตไม่มีขันไม่มีขยับ โครงสร้างดีตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้ นี่ตัวเบาะสามารถพับได้เรียบแบบนี้นะ วางของพาดของได้และที่สำคัญตัวนี้เนี่ยมีเป็นยางอะไหล่มาให้นะยางอะไหล่เดิมจากโรงงานเลย แทบไม่เคยลงดินเลยดูดอกเหลือๆแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีรองพื้นสีด้านจากโรงงานเลยดูรอยอาร์คนะ เห็นปะคมๆสวยๆอย่างนี้รถการันตีโครงสร้างนะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงก็มีมาให้ครบๆแบบนี้ ดูรอยปาดรอยซีลทางมะพร้าวอันนี้คือจะเป็นโครงสร้างตัวถังเดิมจากโรงงานเลย และดูโลโก้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ครบชัดเจนหมดตัวนี้ต้องบอกว่าได้เป็นตัว Mazda สอง Skyactiv นะ ไฟท้ายนี่ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สวยๆ แบบนี้นะ ดีไซน์ดีมีกล้องถอยไม่พอมีเซ็นเซอร์มาให้พร้อม เสาอากาศได้เป็นแบบครีบฉลามด้วย ใครที่อยากได้รถคันนี้ไปใช้งานนะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect ปี สองพันสิบเก้า ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญา ใครสนใจรุ่นไหนรีบทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลย ทั้งสองคันนี้นะ แพรบอกเลยว่าใครได้ไปก็คุ้มค่า เพราะว่ามาพร้อมกับความประหยัด ไม่ผิดหวังแน่นอน รีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้เลย สีสันสดใสแบบนี้เหลือเพียงแค่